โสโจโรนว่าโจรนั้นวัตวา กล่าวแล้วว่า ภัทเทในนางผู้เจริญสาธุอันว่าดีละ ตะวังอันว่าเธอกัตตวากระทำแล้วสุทิฏถัง ให้เป็นผู้อันอันเธอเห็นดีแล้ววันทาหิจงไหว้เถิดอิติดังนี้อัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วปัปพะตันเตณที่สุดแห่งภูเขาอัฏฐะครั้งนั้นสาเศรษฐิตีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้น กัตตวากระทำแล้วปทักขินางซึ่งการประทักษิณ ติขตุงสามครั้ง วันทิตวาไหว้แล้วนางโจรังซึ่งโจรนั้น ฐาเนสุในฐานะทั้งหลายจตูสุสี วัตตวา กล่าวแล้วว่าขึ้นมานะครับ สามิข้าแต่นายอิทังทัศนังอันว่าการเห็นนี้ปัจฉิมทัศนังเป็นการเห็นมีในภายหลังเมแห่งดิฉันโหติย่อมเป็น ตุยหังมะมะทัศนังวาอันว่าการเห็นซึ่งดิฉันแห่งท่านหรือ ไมหังตวะทัศนังวาหรือว่าอันว่าการเห็นซึ่งท่านแห่งดิฉันนัตถิย่อมไม่มีอิธานิในการนี้ อิติดังนี้ อาลิงคิตวาสวมกอดแล้วปุระโตจะข้างหน้าด้วยปัจจโตจะข้างหลังด้วย ทัตตวายืนแล้วปิติปัสเสที่ข้างแห่งหลังขเหตวา จับแล้ว ตั้งโจรังซึ่งโจรนั้นปมัตตังหุตวาปัปพะตันเต ทิตัง ผู้เป็นคนประมาทแล้วเป็นยืนแล้วบนที่สุดแห่งภูเขา ขันเทที่คอ เอเกนะหัตเถนะด้วยมือข้างหนึ่ง ขเหตวาจับแล้วปิติกัจฉายะ ที่หลังแห่งรักแร้เอเกนะหัตเถนะด้วยมือข้างหนึ่งขีปิ ผลักไปแล้วปัปพตะปปาเต ในเหวแห่งภูเขาโสโจโรนว่าโจรนั้น ปฏิหโตกระทบเฉพาะแล้วปัปพตะกุชิยัง ที่ท้องแห่งภูเขา ขันดาขันทังเป็นท่อนและท่อนอันเจริญอุตวาเป็นปฏิตกไปแล้วภูมิยังที่พื้นดิน เทวตาว่าเทวดาอธิวัฏฐาผู้อยู่ทับแล้ว โจระปปาตะมัทธเก บนยอดแห่งภูเขาเป็นที่ยังโจรให้ตกไปทิศวาเห็นแล้วกิริยัง ซึ่งกิริยา ชนานางของชนทั้งหลายทวินนางปีแม้สองเตสังเหล่านั้น ทัตวาให้แล้วสาธุการังซึ่งสาธุการตัดสาอิทิยาแก่หญิงนั้นอาหะกล่าวแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นบัณฑิโต เป็นบัณฑิตโหติย่อมเป็นฐาเนสุ ในที่ทั้งหลายสัพเพทั้งปวงณหามิได้อิทธิปิ แม้อันว่าหญิง วิจักขณาผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง บัณฑิตาเป็นบัณฑิต โหติย่อมเป็น ฐาเนสุในที่ทั้งหลายตัทธะตถะเหล่านั้นเหล่านั้นอิติดังนี้ สาปิเศรษฐีทีตาว่าธิดาของเศรษฐีแม้นั้นขีปิตวา ตัวนี้คือวามนะครับไม่ใช่ยานะครับวอแหวนนะครับขีปิตวาครั้นผลักไปแล้วโจรังซึ่งโจรปปาเตในเหวจินเตสิคิดแล้วว่าสเจถ้าว่าหังนั้นว่าเราคมิสามิจักไป เคหังสู่เรือนไซ มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายปุจิตสันติจักถามว่าสามิโกอันว่าสามีเตของเจ้าข้าโตไปแล้วกหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้สเจถ้าว่าหังอันว่าเรามาตาปิตูหิปุถาผู้อันมารดาและบิดาทั้งหลายถามแล้วเอวังอย่างนี้วักขามิจักกล่าวว่า หมวดภวิสันตินะครับตัวนี้วักขามิ แปลงวะ วะจะธาตุเป็นวักขะแล้วก็ลงหมวดสสามิหมวดภวิสันติท่านให้ลบสสะทิ้งไปเหลือไว้แต่มิ จึงมีรูปเป็นวักขามินะครับต้องทีฆะอะเป็นอานะครับ สามิโกอันว่าสามีเมอันเรามาริโตให้ตายแล้วอิติดังนี้ไซนะครับตรงนี้เตมาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นวิจิตสันติจากทิ่มแทง มังซึ่งเรามุขสติหิด้วยหอกคือปากทั้งหลายว่า ทุพิเนเต แน่หญิงผู้อันบุคคลแนะนำได้โดยยากแล้ว ตะวางอันว่าเจ้าทัตวาให้แล้วศาสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ อามเหยังเราทั้งหลายอาณาเปตวาให้นำมาแล้วสามิกังซึ่งสามีนางสามิกังยังสามีนั้นมาเรสิให้ตายแล้วอิธานิในการนี้อิติดังนี้ วะจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่าโสสามิโกอันว่าสามีนั้น มังมาเรตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังดิฉันให้ตาย อาภรณัฏฐายะเพื่อต้องการแก่เครื่องประดับอโหสิได้เป็นแล้วอิติดังนี้ มายานราวุเตปิแม้กล่าวแล้ว มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายณสัตหิตสันติจักไม่เชื่อ อลังอันว่าอย่าเลยเมแก่เราเคเหนะด้วยเรือนอิติดังนี้ชเตตวาทิ้งแล้วอาภรณานิซึ่งเครื่องอาภรณ์ทั้งหลายตัถะฐาเนวะในที่นั้นนั่นเทียว ปาวิสิตวาเข้าไปแล้วอรัญญังสู่ป่าวิจรันตีเที่ยวไปอยู่อนุปุเพนะโดยลำดับ ปัตตวาถึงแล้วอัตมังซึ่งอาสมปริพาชกานังของปริพาชกทั้งหลายเอกังอาสมหนึ่งวันทิตวา ไหว้แล้วอาหะกล่าวเลยว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหนว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้ปัปพจังซึ่งการบรรพชาสันติเกในสำนักตุมหากัง แห่งท่านทั้งหลายไม่หังแก่ดิฉันอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้น ปริพาชการว่าปริพาชกทั้งหลาย นางอิทถิงยังหญิงนั้นปภาเจสุงให้บวชแล้ว สาเศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีนั้นปปจิตวาวะ บวชแล้วเทียวปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ กิงอันว่าอะไรอุตมัง เป็นสิ่งสูงสุดปัพชายะแห่งการบรรพชาตุมหากังของท่านทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปริพาชิการว่าปริพาชกทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าพัทเทในนางผู้เจริญ ชานังอันว่าฌาน ปุคเลนะอันบุคคลกัตตวากระทำแล้วปริกรรมังซึ่งการบริกรรม กสิเนสุในกสิณทั้งหลายทะสะสุสิบนิพพัตเตตพังพึงให้บังเกิดขึ้นวาหรือวาหรือว่าวาทะสัตสัง อันว่าพันแห่งวาทะ ปุคเลนะอันบุคคลอุคันหิตพัง พึงเรียนเอาอายังปฏิปทาอันว่าปฏิปทานี้ อุตมัตโถเป็นประโยชน์สูงสุดปัปพชายะ แห่งการบรรพชาอัมหากังของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัวนี้เป็นวิกติกตา นะครับตัวอุตมัตโถสามารถเป็นวิกติกตาที่ต่างลิงกันได้พุทโธเมสรนังวรัง พุทโธเมสรนังวังในบทสวดมนต์นะครับ สาปริพาชิการว่าปริพาชิกานั้นอาหะกล่าวเลยว่าอาหังอันว่าดิฉันณสกิจสามิจักไม่อาจ ชานังตาวะนิพัตเตตุง เพื่ออันยังฌานให้บังเกิดก่อน อายะข้าแต่เจ้าปณะแต่ว่าอาหังอันว่าดิฉันอุคานิสามิจักเรียนเอาวาทะสาสังซึ่งพันแห่งวาทะอิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้นเตปริพาชิกา อ่านว่าปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้น นางปริพาชิกังยังปริพาชิกานั้นอุคันหาเปตวาให้เรียนเอาแล้ววาทะสาสังซึ่งพันแห่งวาทะ วัตวา กล่าวแล้วว่าสิบปังอันว่าศิลปะเตียนเธออุไคตังเรียนเอาแล้วอิธานิในการนี้ตะวังอันว่าเธอวิจริตวาเที่ยวไปแล้ว ชัมพุทีปัตตะเล บนพื้นแห่งจุมพูทวีป โอโลเกหิจงตรวจดูปุคลังซึ่งบุคคลสมัตถังผู้สามารถกเถตุงเพื่อนกล่าวปัญหังซึ่งปัญหาสัตทิงกับอัตนาด้วยเธอ อิติดังนี้ทัตวาให้แล้วชัมพุสาขัง ซึ่งกิ่งแห่งไม้ว่า หัตเถในมือตัสสาปริภาชิกายะของปริภาชิกานั้นอุยโยเชสูงส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำว่าพัทเท ในนางผู้เจริญตะวังอันว่าเธอข้าจะจงไปสเจท่าว่าโกจิอันว่าใครๆขี้ภูโต ผู้เป็นคฤหัสถ์เป็นแล้วสกโกติย่อมอาจกเถตุงเพื่ออันกล่าวปัญหังซึ่งปัญหาสัตติงกับตยาด้วยเธอไส ตะวังอันว่าเธอปาทะปริจาริกาเป็นหญิงผู้รับใช้ใกล้เท้าตัสสะขีสะเอวะของคฤหัสถ์นั้นนั่นเทียวภวะจงเป็นสเจท่าว่า โกจิอันว่าใครๆปัปปชิโตเป็นบรรพชิต อุตวาเป็นสักโกติย่อมอาจสายตะวังว่าเธอปัปปชาหิจงบวชสันติเกในสำนัก ตัสสะ ปัปปชิตัสสะของบรรพชิตรูปนั้นเถิดอิติดังนี้ สาปริภาชิกาอันว่าปริภาชิกานั้นชัมพุปริภาชิกานามะเป็นผู้ชื่อว่า ชัมพุปริภาชิกา หุตวาเป็นนาเมนะโดยชื่อนิกมิตวา ออกไปแล้วตะโตฐานโตจากที่นั้นปุจฉันตีวิจรันติย่อมเที่ยวถามอยู่ปัญหังซึ่งปัญหาชเนกะชนทั้งหลายทิฏฐทิฏเถ ผู้อันตนทั้งเห็นแล้วทั้งเห็นแล้วโกจิอันว่าใครๆสมัตโถ นามะชื่อว่าผู้สามารถกเถตุง เพื่ออันกล่าวสัตทิงกับ ตายะ ปริภาชิกายะด้วยปริภาชิกานั้นณโหสิไม่ได้มีแล้วมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายสุตวาฟังแล้วว่าชัมพุปริภาชิกาอันว่าชัมพุปริภาชิกาอาคจติมาอยู่อิโตข้างนี้อิติวะดังนี้เทียว ปายันติย่อมหนีไปสาปริภาชิการว่าปริภาชิกานั้นปวิสันตีเข้าไปอยู่คามังวาสู่บ้านหรือนิคมังวาหรือว่าสู่นิคมภิกขายะเพื่อภิกษา กัตวากระทำแล้ววาลิการาสิง ซึ่งกองแห่งทรายคามทวาเรใกล้ประตูแห่งบ้านทเปตวาวางไว้แล้วชัมพุสาขังซึ่งกิ่งแห่งไม้ว่าตัทธฐานีในที่นั้นวัตวากล่าวแล้วว่า โกจิอันว่าใครๆสมัตโถผู้สามารถกเถตุงเพื่ออันกล่าวสถิงกับมยาด้วยเรามัทตุจงเหยียบชัมพุสาขังซึ่งกิ่งแห่งไม้ว่า อิติดังนี้ ปาวิสิได้เข้าไปแล้วคามังสู่บ้าน โกจิอันว่าใครๆสมัตโถนามะชื่อว่าผู้สามารถอุปสังขมิตุง เพื่ออันเข้าไปหาตังฐานังซึ่งที่นั้นน่าโหสิไม่ได้มีแล้ว สาปิปริภาชิการว่าปริภาชิกาแม้นั้น ชัมพุสาขายะครั้นเมื่อกิ่งแห่งไม้ว่า มิลาตายะเหี่ยวแห้งแล้ว คันหาติย่อมถือเอาสาขังซึ่งกิ่งอันยังอื่น ปริภาชิการว่าปริภาชิกาวิจรันตีเที่ยวไปอยู่อิมินานีหาเรนะโดยทำนองนี้ปัตตวาถึงแล้วสาวัตถิงซึ่งเมืองชื่อว่าสาวัตถี ถ้าเปตวาวางไว้แล้วสาขังซึ่งกิ่งไม้คามทวาเรใกล้ประตูแห่งบ้านวัตวากล่าวแล้ววุตตะนเยนะเอวะ ตามในแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วนั่นเทียวปาวิสิได้เข้าไปแล้วภิกขายะเพื่อภิกษา ทารการว่าเด็กทั้งหลายสัมภุลาผู้มากพร้อม ปริวาเรตวาอัตถังสุ ได้ยืนแวดล้อมแล้ว สาขังซึ่งกิ่งไม้ ตถาในการนั้นสารีปุตตเถโรวันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรจริตวา เที่ยวไปแล้วบินดายะเพื่อก้อนข้าวกตะภัตตกิจโจผู้มีกิจด้วยพัดอันกระทำแล้ว นิคมันโตออกไปอยู่นครา จากพระนคร ทิสวาเห็นแล้วเตทารเกซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสาขังปริวาเรตวาทิเตผู้ยืนแวดล้อมแล้วซึ่งกิ่งไม้ ปุจิถามแล้วว่า อิทังการนังอันว่าเหตุนี้กิ่งอะไรอิติดังนี้ทารการว่าเด็กทั้งหลายอาจิกิงสุบอกแล้ว ตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นเถระสะแก่พระเถระเถโรนว่าพระเถระ อาหะกล่าวแล้วว่าทารกา ดูก่อนเด็กทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายมัทถะจงเหยียบสาขังซึ่งกิ่งไม้อิมังนี้อิติดังนี้ ทารการว่าเด็กทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังอันว่ากับผมทั้งหลายพายามิย่อมกลัวอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเรากเทสามิ จะกล่าวปัญหังซึ่งปัญหาตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมัทถะจงเหยียบเถิดอิติดังนี้เตทารการว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้น ชาตุสาหา มีความอุตสาหะเกิดขึ้นแล้ววัจเนนะด้วยคำเถระสะของพระเถระกัตวากระทำแล้วตถาอย่างนั้นณทันตาบรรลืออยู่ อุกิปิงสุโปรยขึ้นแล้วระชังซึ่งธุลีปริพาชิการว่าปริพาชิกาอาคันตวามาแล้ว ปริภาสิตวาด่าแล้วเตทาระเกซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้น อาหะกล่าวแล้วว่า กิจจังอันว่ากิจ ปัญเหนะด้วยปัญหา มะมะของเราสัตทิงกับตุมเหหิด้วยเจ้าทั้งหลาย นัตถิย่อมไม่มีตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายมัทธิถะเหยียบแล้วสาขังซึ่งกิ่งไม้เมของเรากัตมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ ทารการว่าเด็กทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่ามะยังอันว่า กระผมทั้งหลายไอเยนะมัทธาปิตาเป็นผู้อันพระผู้เป็นเจ้าให้เหยียบแล้วอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ตัดบทเป็นไอเยนะบวกอัมหะนะครับ เหตุกรรมข้างในกัตตุวาจกข้างนอก ปริพาชิการว่าปริพาชิกาอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ สาขาอันว่ากิ่งไม้ เมของดิฉันตุมเหหิอันท่านทั้งหลายมัทธาปิตาให้เหยียบแล้วหรืออิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิงอามะเออเอวังว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ ปริพาชิการว่าปริพาชิกาอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหนว่าท่านทั้งหลายกเถถะจงกล่าวปัญหังซึ่งปัญหาสัตทิงกับมยาด้วยเรา อิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอาหังว่าเรากเถสามิจักกล่าวอิติดังนี้ สาปริพาชิการว่าปริพาชิกานั้น อาคะมาสิได้ไปแล้วสันติกังสู่สำนักเถระสะของพระเถระปุจิตุงเพื่ออันถามปัญหังซึ่งปัญหาวัฒมานะกัจฉายายะ ในเวลามีเงาอันเจริญอยู่ สักกละนครัง อันว่าพระนครทั้งสิ้นสังคูพิแตกตื่นกันแล้วว่าไม่ยังว่าเราทั้งหลายโสสามะจักฟัง กะถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวบัณฑิตานัง ของบัณฑิตทั้งหลายทวินนางสองอิติดังนี้ชนานว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในพระนคร คันตวาไปแล้วตายะปริภาชิกายะสัตถิงเอวะกับด้วยปริภาชิกานั้นนั่นเทียววันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระ นิสีทิงสู่นั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งปริภาชิการว่าปริภาชิกาอาหะกล่าวแล้วเถรังกะพระเถระว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาหังอันว่าดิฉันปุจฉามิ จะขอถามปัญหังซึ่งปัญหา เตต่อท่านอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าภคินิดูก่อนน้องหญิงตะวังอันว่าเธอปุจฉะจงถาม อิติดังนี้สาปริภาชิการว่าปริภาชิกานั้นปุจจิถามแล้ววาทะสหัสสังซึ่งพันแห่งวาทะ เถโรนว่าพระเถระวิสัชเชสีแก้แล้วปัญหังซึ่งปัญหาปุจจิตังปุจจิตัง อันอันปริภาชิกานั้นถามแล้วถามแล้ว อาถะครั้งนั้นเถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วนางปริภาชิกังกะปริภาชิกานั้นว่า ปัญหา อันว่าปัญหาทั้งหลายเตของเธอเอตกาเอวะ มีประมาณเท่านี้นั่นเทียวปัญหาว่าปัญหาทั้งหลายอันเยปิแม้แล้วอื่นอัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ ปริภาชิการว่าปริภาชิกาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปัญหาว่าปัญหาทั้งหลายเอตกาเอวะมีประมาณเท่านั้นนั่นเทียวอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าปัญหาว่าปัญหาทั้งหลายพหูมากตะยาอันเธอ ปุถาถามแล้วมยังปีแม้นว่าเราทั้งหลายปุจฉามะจะถาม เอกังปัญหังซึ่งปัญหาข้อหนึ่งตะวังอันว่าเธอวิสัชเชสสี จะแก้กิงหรืออุทาหุหรือว่าโน วิสัชเชสติจักไม่แก้อิติดังนี้ ปริภาชิการว่าปริภาชิกาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาหังอันว่าดิฉันชานมานารู้อยู่วิสัชเชสามิจักแก้ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายปุจฉะจงถาม อิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระปุจฉิถามแล้วปัญหังซึ่งปัญหาว่า กิงอันว่าอะไรเอกังนามะชื่อว่าหนึ่งอิติดังนี้ สาปริภาชิกาอันว่าปริภาชิกานั้นอาชานันตีไม่รู้อยู่ว่า เอวะเมสะตัดบทเป็นเอวังบวกเอโสนะครับ เอโสปันโหอันว่าปัญหานั่น มายานราวิสัชชิตโพพึงแก้เอวังอย่างนี้อิติดังนี้ปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเอตังวัตถุอันว่าสิ่งนั่นกิงนามะชื่ออะไรอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าภคินิดูก่อนน้องหญิง พุทธมันโตนามะชื่ออันว่าพระพุทธมนต์อิติดังนี้ พุทธมนต์ในที่นี้คือพุทธปัญหานะครับ ปัญหาของพระพุทธเจ้านะครับ ปริภาชิการว่าปริภาชิกาอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้ตัง พุทธมันตังซึ่งพระพุทธมนต์นั้นไม่หังปีแม้แก่ดิฉันอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าสเจท่าว่าตะวังว่าเธอมาทิสาเป็นผู้เช่นกับด้วยเราภวิสสิจักเป็นสายอหังว่าเราทัสสามิจักให้อิติดังนี้ ปริภาชิการว่าปริภาชิกาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิ ถ้าอย่างนั้นตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมังยังดิฉันปภาเชธา ขอจงให้บวชเถิดอิติดังนี้เถรวนว่าพระเถระอาจิกิตวาบอกแล้วภิกขุณีนาง แก่ภิกษุณีทั้งหลาย ตังปริพาชิกังยังปริพาชิกานั้นปภาเชติให้บวชแล้ว สาปริพาชิการว่าปริพาชิกานั้นปปชิตวาบวชแล้วลัตถุปสัมปทาผู้มีอุปสมบทอันได้แล้ว กุณฑละเกสีเถรีนามะเป็นผู้ชื่อว่ากุณฑลเกสีเถรีหุตวาเป็น ปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตสหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายกติปาหัสสะเอวะต่อวันเล็กน้อยนั่นเทียว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายกถางยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่า ธัมมัสสวนัง อันว่าการฟังซึ่งธรรมกุณละเกสีเถริยา แห่งพระเถรีชื่อว่ากุณฑลเกสี นัตถิย่อมไม่มีพระหุงมาก พระหุง เป็นศัพท์ ไม่ไม่ใช่ขยายตัวธรรมัสสวนังนะครับเป็นศัพท์ที่ สัมพันธ์เข้ากับนัตถิ เรียกว่ากิริยาวิเศษณะนะครับ ปัปปชิตากิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิตอัสสาเถริยาของพระเถรีนั้นปัตตังถึงแล้วมัตตกังซึ่งที่สุด กิระได้ยินว่า สาเถรีอันว่าพระเถรีนั้นกัตวากระทำแล้วมหาสังคามัง ซึ่งสงครามใหญ่สัตทิงกับโจเรนะด้วยโจรเอเกนะคนหนึ่งชินิตวาชนะแล้วอาคตามาแล้วอิติดังนี้ สมุทฐาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วธรรมสภายังในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรม สถานว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายสันนิสินนา เป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกายนุอะไรหนออัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้วะจเนครั้นเมื่อคำว่า มาอย่างนั้นว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย มามินาถะจงอย่านับ มายาเทสิตะธัมมังซึ่งธรรมอันอันเราแสดงแล้วว่าอัปปังวาน้อยหรือพหุงบาหรือว่ามากอิติดังนี้ ปะทัง อันว่าบท อนัตตกังอันไม่มีประโยชน์สตังปีแม้ร้อยหนึ่งไสโยเป็นบทประเสริฐกว่าโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้ ปณะก็ธรรมปะทังอันว่าบทแห่งธรรม เอกังปีแม้บทเดียวไสโยวะเป็นบทประเสริฐกว่าเทียว จาหนึ่งชโยนามะเชื่อว่าความชนะ นะโหติย่อมไม่มีปุคละตะแก่บุคคลชินันตสะผู้ชนะอยู่อวเสสะโจเร ซึ่งโจรผู้เหลือลงทั้งหลายปณะแต่ว่า ชาโยนามะเชื่อว่าความชนะ โหติย่อมมีปุคลัสสะแก่บุคคลชินันตสะผู้ชนะอยู่กิเลสะโจเร ซึ่งโจรคือกิเลสทั้งหลายอัจฉติเกอันเป็นไปในภายในเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ อนุสันทิงกเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า จะก็โยปุคโลนว่าบุคคลใด ภาเสพึงกล่าวคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายสตางร้อยหนึ่งอนัตถปทสันหิตาอันประกอบแล้วด้วยบทอันไม่มีประโยชน์ ปุคโลนว่าบุคคลสุตวาฟังแล้วยังธรรมปะทังซึ่งบทแห่งธรรมใดอุปสัมมติย่อมเข้าไปสงบ ธรรมปะทังอันว่าบทแห่งธรรมตังนั้นเอกังบทเดียวไสโยเป็นบทประเสริฐกว่าโหติย่อมเป็น โยปุคโลนว่าบุคคลใดชิเนพึงชนะ มานุเสซึ่งประชุมแห่งมนุษย์ทั้งหลาย สหัสสังพันหนึ่ง คุนิตังอันบัณฑิตคูณแล้วสาเสนะด้วยพันสังคาเมในสงคราม อายังปุคโลอันว่าบุคคล แม้นี้ อุตโมชื่อว่าเป็นผู้สูงสุด ชนานังแห่งชนทั้งหลายชินันตานังผู้ชนะอยู่ สังคาเมในสงครามณหาไม่ได้ประโยคที่เพิ่มเข้ามานะครับ ขึ้นบาลีว่าอายังปิสังคามะชินตังอุตโมนามะนโหติตามในอรรถกถานะครับ จะส่วนว่าโยปุคโลนว่าบุคคลใดชัยยะพึงชนะอัตตานังซึ่งตนเอกังผู้เดียว โสเวปุคโลนว่าบุคคลนั้นแลสังคามะชุตโมเป็นผู้สูงสุดแห่งบุคคลผู้ชนะในสงครามโหติย่อมเป็นอิติดังนี้